สวัสดีครับ ผมนายกิตพันธ์พันแสง
ผมนายจิตรกรครับ
วันนี้เราจะมา present เรื่องวิธีการทำความสะอาดแรมนะครับ ก็ วิธีแรกก็คือเอาแผงวงจรของ CPU ออกมาก่อน แล้วก็ดึงปลั๊กออกให้เรียบร้อย หลังจากนั้นเราค่อยดึงตัวแรมที่อยู่ข้างใน CPU ออก อุปกรณ์ก็คือยางลบ อันเดียวพอครับ เราก็แค่นำยางลบมาลบตรงแผงวงจร ที่เป็นทองตรงนี้ครับ ลบให้สะอาดสองฝั่งเลย พอลบเสร็จแล้วให้เสียบเข้าที่ครับ เสียบให้ดังไป ก็มันแค่นี้แหละครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้
ขอบคุณครับ